ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาอัปเดตสถานการณ์น้ำในสวนผักป้าแว่น น้ำท่วมขึ้นมาเต็มเลยค่ะมื้อนี้ น่าจะบ่เหลือจักอย่าง น่าจะตายเบิดอะค่ะ เพราะว่ามันท่วมโดน เสียดายบักบวบ อุ้ย บักบวบ โอ้ย บักอย่างยาวเลย เข้าไปเก็บได้บ่เนี่ย เข้าไปเก็บก็บ่ได้ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดนอ บวบ บวบหอม บวบยาวค่ะ ตายคือกัน ตายเบิดบ่เหลือ เหลือแต่ข้าง บักหุ่งก็บ่รอด อันนี้ตรงนี้แต่ก่อนเป็นบักเขือ โอ้ ท่วมหลายแฮงค่ะปีนี้ มื้อนี้วันที่เท่าใดเนาะ วันที่ 10 เด้เนาะ 10 ตุลา 10 ตุลา โอ้ย ผักไชยาก็บ่น่าจะรอดนะคะ เบิ่งทรงนี่ เบิ่งแล้วนี่ ใบเหลืองแล้ว น่าจะตายคือกัน ผักไชยา แล้วก็เป็นพู้น ทางพู้นเป็นข้างผักใบสลิด ข้างดอกสลิดที่ป้าแว่นเฮ็ดไว้มื้อก่อน จมน้ำไปแล้ว น่าจะบ่รอดคือกันค่ะ ตายคือกัน สรุปว่าบ่น่าจะเหลือหยังเลย <laughs> น่าจะตายเบิด เริ่มใบเหลืองเบิดแล้วค่ะ แต่อันนี้บักนาวมันอยู่ในร่อง มันอาจจะรอด นี่บักนาว อาจจะรอดเนาะ คันบ่ถึงนะ แต่ว่ามื้อนี้ยังบ่ทันได้ถึงร่องอยู่ บ่ท่วมร่อง ก็อาจจะรอดเนาะ ตรงโน้นเป็นผักสลิด โอ้ ดอกสลิดบ่รอดแน่นอน ตายแล้วค่ะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้แล้วค่ะ พามาเบิ่งความ <laughs> บ่ฮู้ว่าสิว่าจั่งใด สงสารเจ้าของก็สงสาร ปลูกแล้วก็บ่ได้กิน <laughs> ค่ะ แค่นี้ก็ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ